พญานาคตอนที่หนึ่ง นาคราชหรือพญานาคหมายถึง กายทิพย์ชนิดหนึ่ง จัดเข้าในดิรัจฉานภูมิ เป็นราชาแห่งงู ประดุจราชาแห่งมนุษย์ฉะนั้น พญานาคนั้นเกิดได้ในกำเนิดทั้งสี่คือ หนึ่ง กำเนิดแบบอัณฑชะ คือเกิดในฟองไข่ สอง กำเนิดแบบชลาพุชะ คือเกิดในครรภ์ สาม กำเนิดแบบสังเสทชะ คือเกิดในน้ำที่หมักหมม หรือน้ำที่ไม่สะอาด สี่ กำเนิดแบบโอปปาติกะ คือเกิดปุ๊บโตปั๊บ พญานาคในกำเนิดทั้งสี่นั้น แบ่งออกเป็นสี่ตระกูลใหญ่ๆ คือ หนึ่ง ตระกูลวิรูปักขะ มีผิวสีทอง สอง ตระกูลเอราปถะ มีผิวสีเขียว สาม ตระกูลฉัพพยาปุตตะ มีผิวสีรุ้ง สี่ ตระกูลกันหาโคตมะ มีผิวสีดำ ขึ้นชื่อว่าพญานาคแล้ว ล้วนมีพิษร้ายแรง สามารถแบ่งพิษออกเป็นสี่ประเภทคือ หนึ่ง มีพิษที่ตา เพียงแค่ลืมตามองดูด้วยความโกรธ ศัตรูก็จะถูกเผาไหม้สลายเหลือแต่เพียงเถ้าถ่าน สอง มีพิษที่ลมจมูก สามารถพ่นลมจากจมูกเผาศัตรูให้มอดไหม้ได้อย่างง่ายดาย สาม มีพิษที่กายสัมผัส เมื่อได้ถูกต้องกายผู้ใดแล้ว คนนั้นก็จะถึงแก่ชีวิต สี่ มีพิษที่เขี้ยว เมื่อได้กัดเท่านั้น พิษจึงแล่นเข้าสู่ร่างกาย เฉพาะประเภทมีพิษที่เขี้ยว ก็ยังสามารถแบ่งพิษออกได้เป็นสี่ชนิดคือ หนึ่ง เมื่อถูกกัดแล้ว ร่างกายจะแข็งกระด้างเหมือนไม้แห้ง สอง เมื่อถูกกัดแล้ว ร่างกายจะเปื่อยเน่าน้ำหนองไหลเยิ้ม สาม เมื่อถูกกัดแล้ว ร่างกายจะเปื่อยไหม้เหมือนกองเถ้าถ่าน สี่ เมื่อถูกกัดแล้ว ร่างกายจะขาดแหว่งเป็นช่อง เหมือนแผลถูกฟ้าผ่า พญานาคนั้น แม้จะมีพิษมาก แต่ก็มีศัตรูคู่ปรับที่น่ากลัว ก็คือพญาครุฑ เพราะนาคนั้นเป็นอาหารอันโอชะของครุฑ แต่ก็ใช่ว่าครุฑจะจับนาคได้ทุกประเภทเสมอไป ครุฑจะจับนาคได้ ก็เฉพาะในกำเนิดที่เสมอกัน หรือต่ำกว่าเท่านั้น เช่น ครุฑที่เกิดในไข่ ย่อมจับนาคที่เกิดในไข่ได้ จับนาคที่เกิดในครรภ์ นาคที่เกิดในน้ำที่หมักหมม และนาคโอปปาติกะไม่ได้ ครุฑที่เกิดในครรภ์ย่อมจับนาคที่เกิดในไข่และเกิดในครรภ์ได้ แต่จะจับนาคที่เกิดในน้ำที่หมักหมมและนาคโอปปาติกะไม่ได้ ครุฑที่เกิดในน้ำที่หมักหมมก็จะจับนาคที่เกิดในไข่ นาคที่เกิดในครรภ์และนาคที่เกิดในน้ำที่หมักหมมได้ แต่จะจับนาคโอปปาติกะไม่ได้ ส่วนครุฑที่เกิดแบบโอปปาติกะนั้นย่อมสามารถจับนาคได้ทั้งสี่กำเนิด